หลายครั้งงานช่างบางประเภทจำเป็นต้องอาศัยปั๊มลมเพื่อช่วยในการทุ่นแรงและประหยัดเวลา และนี่คือปั๊มลม EUROX ตัวช่วยที่ทรงประสิทธิภาพสำหรับช่างไฟแรง แรงปั๊มลมได้เร็ว เงียบเสียงเบากว่าเครื่องปั๊มลมทั่วไป บำรุงรักษาง่ายไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง มีไส้กรองอากาศแท้สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่าย น้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก นอกจากนี้เครื่องปั๊มลม EUROX ยังสามารถใช้งานได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการพ่นสี การใช้ปืนลมยิงตะปู การเป่าทำความสะอาด หรือการเติมลมยาง ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเครื่องปั๊มลม EUROX เครื่องนี้เครื่องเดียว แค่นี้คุณก็มั่นใจได้ว่างานช่างของคุณมีตัวช่วยที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพ ที่จะช่วยให้คุณประหยัดแรงและเวลาได้อย่างดีทีเดียว